ข้อห้ามปฏิบัติในการสอบวิชาสามัญ เก้า วิชา
สวัสดีค่ะ อ้างถึงระเบียบสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ว่าด้วยแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการทดสอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้การทดสอบการศึกษาระดับชาติของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเดียวกันทุกสนามสอบ สทศ.ขอเน้นย้ำให้กรรมการประจำสนามสอบและกรรมการคุมสอบ รวมถึงผู้เข้าสอบ ต้องปฏิบัติตามระเบียบของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ว่าด้วยแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการทดสอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเคร่งครัด ในที่นี้ สทศ.ขอเน้นเตือนข้อปฏิบัติที่สำคัญและการฝ่าฝืนของกรรมการประจำสนามสอบ กรรมการคุมสอบ รวมถึงผู้เข้าสอบว่ามีอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ข้อปฏิบัติสำหรับกรรมการประจำสนามสอบและกรรมการคุมสอบ หนึ่ง ต้องปฏิบัติตามคู่มือการดำเนินการทดสอบที่สทศ.กำหนด สอง ห้ามคัดลอก บันทึกภาพ บันทึกเสียง หรือเผยแพร่แบบทดสอบ หรือกระดาษคำตอบ สาม ห้ามเปิดเผยข้อสอบในแบบทดสอบ หรือกระทำการใดๆ ให้ผู้เข้าสอบล่วงรู้ข้อสอบในแบบทดสอบก่อนถึงกำหนดเวลาทำแบบทดสอบ สี่ ห้ามบอกคำตอบ หรือกระทำการใดๆ ให้ผู้เข้าสอบล่วงรู้คำตอบของแบบทดสอบ หากกรรมการประจำสนามสอบ และกรรมการคุมสอบ ฝ่าฝืนข้อปฏิบัติ สทศ.อาจดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขึ้นบัญชีรายชื่อผู้กระทำ เป็นบุคคลที่ไม่สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นกรรมการประจำสนามสอบ หรือกรรมการคุมสอบ และแจ้งไปยังศูนย์สอบ สอง แจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัด หรือผู้บังคับบัญชาของผู้กระทำ เพื่อดำเนินการทางวินัย สาม พิจารณาดำเนินการฟ้องร้อง หรือดำเนินคดีตามกฎหมาย ในกรณีที่เกิดความเสียหายอย่างหนึ่งอย่างใดแก่สทศ.หรือระบบการทดสอบ ข้อปฏิบัติสำหรับผู้เข้าสอบ หนึ่ง ในการสอบทุกวิชา ผู้เข้าสอบจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน หรือบัตรที่ออกโดยทางราชการที่มีรูปถ่าย ลายมือชื่อ และมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระบุชัดเจนเท่านั้น โดยจะต้องเป็นบัตรตัวจริง และยังไม่หมดอายุ แสดงต่อกรรมการคุมสอบ ก่อนเข้าห้องสอบ และวางไว้บนโต๊ะที่นั่งสอบ สอง ห้ามขีดเขียนข้อความ หรือทำเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไว้ในบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียนที่มีรูปถ่าย หรือบัตรที่ออกโดยทางราชการที่มีรูปถ่าย หรือตัวผู้เข้าสอบ หรือสิ่งอื่นใดที่ผู้เข้าสอบนำติดตัวเข้ามาสอบ ถ้าฝ่าฝืนถือว่ามีเจตนาทุจริตในการสอบ สาม ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบ เข้าห้องสอบหลังจากเวลากำหนดเริ่มสอบผ่านไปแล้ว สามสิบ นาที และไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบทุกคนออกจากห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบ หากมีเหตุจำเป็นระหว่างการสอบ ให้ผู้เข้าสอบแจ้งให้กรรมการคุมสอบทราบ และให้กรรมการคุมสอบ พิจารณาดำเนินการตามเหตุจำเป็นเป็นรายกรณี สี่ อนุญาตให้นำเฉพาะปากกา ดินสอดำ สองบี กบเหลาดินสอ และยางลบเข้าห้องสอบได้เท่านั้น ห้า ห้ามเปิดหรือทำแบบทดสอบก่อนได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด เมื่อกรรมการคุมสอบประกาศอนุญาตจึงเปิดแบบทดสอบได้ และให้ผู้เข้าสอบทุกคนอ่านคำอธิบายในแบบทดสอบอย่างละเอียดและรอบคอบ และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแบบทดสอบแต่ละวิชาอย่างเคร่งครัด หก การระบายวงกลมตัวเลือกในกระดาษคำตอบ ต้องปฏิบัติดังนี้ หกจุดหนึ่ง การระบายวงกลมตัวเลือกในกระดาษคำตอบ จะต้องระบายให้ดำ เข้ม เต็มวงกลม จะระบายไม่เต็มวงกลม หรือใช้เครื่องหมายอื่นไม่ได้ และจะต้องใช้ดินสอดำที่มีความเข้ม สองบี เท่านั้น จะใช้ดินสอที่จางกว่ากำหนด หรือใช้ดินสอสีอื่น หรือปากกา ไม่ได้ หกจุดสอง กระดาษคำตอบจะต้องสะอาด ปราศจากรอยขีดเขียน หรือเครื่องหมายใด ในกรณีที่ต้องการแก้ไข ให้ใช้ยางลบ ลบให้สะอาดก่อน จึงระบายวงกลมใหม่ เจ็ด ห้ามกระทำการใดๆ อันเป็นการทุจริตในการสอบ หากผู้เข้าสอบกระทำการดังต่อไปนี้ จะถือว่าทุจริตในการสอบ เจ็ดจุดหนึ่ง การพูด ถาม บอก ดูคำตอบซึ่งกันและกัน หรือแสดงอาณัติสัญญาณ หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด อันส่อไปในทางไม่สุจริต เจ็ดจุดสอง นำอุปกรณ์อื่นใดที่ไม่ได้รับอนุญาตมาใช้ในการสอบ ซึ่งหมายความรวมถึงการนำอุปกรณ์สื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเข้ามาในห้องสอบด้วย เจ็ดจุดสาม นำหนังสือ ตำรา พจนานุกรม หรือเอกสารใดๆ ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาในห้องสอบ แปด ขณะหมดเวลาทำการทดสอบ ห้ามผู้เข้าสอบออกจากห้องสอบ จนกว่ากรรมการคุมสอบอนุญาต เก้า ห้ามผู้เข้าสอบนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบออกจากห้องสอบโดยเด็ดขาด ห้ามเผยแพร่แบบทดสอบหรือกระดาษคำตอบ สิบ ผู้เข้าสอบต้องแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน เครื่องแบบนักศึกษา หรือแต่งกายสุภาพตามประเพณีนิยม
และที่สำคัญนะคะ แบบทดสอบทั้งหมดนั้นถือเป็นเอกสารลับทางราชการค่ะ และก็เป็นสมบัติของสทศด้วยค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท NIETS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบ